เด็กสิ่งแวดล้อมมหิดลฝึกงาน 2 เดือนที่โรงไฟฟ้าราชบุรีพาวเวอร์ ได้ทำอะไรบ้าง ไปดูกัน มาวันแรกนะคะ ก็จะเดินเข้ามาข้างหน้าป้อมรปภ.เพื่อแลกบัตรนักศึกษา จากนั้นก็จะเดินเข้ามาข้างในออฟฟิศเพื่อตอกบัตร เดือนแรกเนี่ยมีการอบรม safety แล้วก็มีปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกงาน พี่เลี้ยงเนี่ยก็จะพาเดินดูกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าภายใน plant ดูระบบดับเพลิง ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบ solar roof solar farm ดูระบบการบริหารการจัดการรถดับเพลิง แล้วก็ให้อ่าน EIA ของโรงไฟฟ้า ซึ่งเดือนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีงานที่ได้รับมอบหมายสักเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้องไปออกหน่วย CSR ในโครงการอบรมปฐมพยาบาลให้กับโรงเรียนรอบโรงไฟฟ้าตลอดทั้งเดือน แต่พอเข้าสู่เดือนที่ 2 ก็จะมีการประชุม Monthly Weekly ประชุมคปส แล้วก็จะมีการเดินตรวจเช็คสภาพอุปกรณ์การผลิต ให้พร้อมกับการ start up ตลอดเวลา ในเดือนที่2เนี่ยมีการตรวจวัดระบบ SEM มีการ audit SEM แล้วก็มีการตรวจวัดแสงเสียงความร้อนภายใน plant การผลิตพอดี ก็เลยได้เห็นถึงกระบวนการตรวจวัดด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังได้ออกไปดูงานนอกสถานที่ คือไปดูสถานีตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งที่ปล่อยจากโรงไฟฟ้า ดูสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่อยู่รอบโรงไฟฟ้า แล้วก็ได้จัดทำเอกสารเกี่ยวกับการมอนิเตอร์น้ำท่า การมอนิเตอร์ปริมาณน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ และได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ที่เราสนใจ1โปรเจกต์ตลอดระยะเวลา 2 เดือน ซึ่งระยะเวลาที่ฝึกงาน 2 เดือนนี้สนุกมากที่ได้มาฝึกงานที่นี่ ได้เรียนรู้ได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง พี่ๆที่นี่น่ารักมาก ใจดีเป็นกันเอง มีอะไรก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอด ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนในโรงไฟฟ้ามากๆเลย